ครับในการจัด ลำดับการแข่งขันนะครับทีมที่หนึ่งจะเป็นทีมเซิร์งลีลาร่ายรำส้มตำฟุ้งฟริ้งนะครับลำดับที่สองจะเป็น สบัดโชว์รำซิ่งนะครับทีมที่สามนะครับจะเป็น แซบนัวสักบัวทีมลำดับที่สี่นะครับจะเป็นตำลำซิ่งลำดับที่ห้าเขาทองแซบเวอร์ลำดับที่หกตำสดิ้งแซบสะเดา ลำดับที่เจ็ด เค บี ดี แซบสถานบางเดื่อนะครับ ลำดับที่แปด วัยแก่อยากแซบและลำดับสุดท้ายจะเป็นแซบซีดเล็กพริกขี้หนูนะครับก็ให้ท่านได้เตรียมความพร้อมไว้เลยนะครับทั้งเก้าทีมที่ เข้าทำการแข่งขันในวันนี้นะครับ คุณกสิพลครับวันนี้การแข่งขันจะเกิดไม่ได้เลยถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากจ่าวิรัชฟู้ดนะครับซึ่งมีผลิตภัณฑ์ในเครือหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นปลาร้าจ่าวิรัชน้ำปลาร้าแม่พลินและอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์ครับอยากรู้ไปที่ ถนนสายเอเชียเลยฮะในส่วนของ เอ่อจะเป็นทรงไทยก็ดีหรือว่าจะเป็นจ่าวิรัชเอาท์เลทก็ดีครับแวะไป เลือกซื้อเลือกหาผลิตภัณฑ์ของทางด้าน จ่าวิรัชฟู้ดกันได้นะครับ
ครับพูดถึงเรื่อง กติกาการแข่งขันครับคุณกรุงเทพ
ครับ
เริ่มที่แซบคูณสองกันครับ